นี่มาขึ้นมงคลข้อต่อไปเลยนะ มงคลข้อที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้น ขันติจะโสวจสตาจะสมนานจะทัศนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังเนี่ยนะ ขันติก็คือความอดทนอดทน หมายถึงอธิวาสนะขันติทนด้วยความไม่ไม่โกรธเนี่ยนะ ที่ภิกษุประกอบด้วยขันตินั้นแล้วย่อมไม่มีอาการผิดปกติ หมายความว่าได้รับอารมณ์อะไรก็ไม่แสดงอาการที่ผิดปกติ เหมือนไม่ได้ยินบุคคลที่ด่าด้วยอโกสวัตถุสิบอโกสวัตถุสิบเนี่ยนะคนไทยก็ ก็ด่าประเภทสัตว์สี่เท้าบ้างสัตว์สองเท้าบ้างสัตว์ที่ เอาหัวเอาหัวลงนะไม่ใช่เอาหัวขึ้นทั้งหลายบ้างนะนะคำประเภทนี้แหละเรียกว่าอโกสวัตถุ ด่าเป็นแพะแกะไก่เนื้อหมูหมาสุกร ตัวเงินตัวทองเป็นต้นเนี่ยนะคำด่าประเภทนี้แหละเรียกว่าอโกสวัตถุ วัตถุที่เขาไว้ด่ากันนะนะ แล้วก็มันก็ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินนั้นคนที่อดทนก็คือไม่สนใจในเสียงอันนั้นเลย และเหมือนไม่เห็นบุคคลผู้เบียดเบียนด้วยการฆ่าและการจองจำเป็นต้นเหมือนขันติวาทีดาบสฉะนั้น อันนั้นก็ก็เหมือนไม่เห็นเหมือนไม่ได้ยินนะนะ ไม่ไม่บอดก็ทำเหมือนบอดไม่หนวกก็ทำเหมือนหนวกเพราะว่าไม่ไปสนใจในสิ่งนั้น คือไม่สนใจในคำเลวๆคำไม่ดีเหล่านี้แต่สนใจอริยสัจเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่เอาเลยนะไม่รับรู้ไปทุกเรื่องไม่ใช่แต่ว่าคำของคนเลวก็ไม่เอาไปคิดต่อเดี๋ยวจะติดเชื้อติดอัธยาศัยคนเลวมา ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าสมณะผู้แสดงขันติได้มีมาแล้วในอดีตกาล พระเจ้ากาสีได้ทำลายสมณะผู้ตั้งอยู่ในขันตินั่นแหละพระเจ้ากาลาปุก็ฆ่าขันติวาทีดาบสเนี่ยนะ นั้นขันติวาทีดาบสก็เป็นดาบสที่มีขันติอย่างแท้จริง ถึงเขาตัดหูก็ไม่โกรธตัดจมูกก็ไม่โกรธตัดแขนตัดขาก็ไม่โกรธเอาขากระทุ้งที่หน้าอกก็ยัง ไม่โกรธนะนะรัก พระเจ้ากาลาปุดุจตนนะนะก็ มีมีขันติขนาดนั้นซึ่งเราทั้งหลายเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยเนี่ยนะเราก็โกรธแล้วนะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็ย่อมใส่ใจว่าเขาทำดีแล้วเพราะไม่มีความผิดยิ่งไปกว่านั้นเหมือนกับท่านพระปุณณเถระเนี่ยนะ ท่าน ตอบปัญหาที่พระองค์ถามว่าที่บอกว่าถ้าหากว่าชาวสุนาปรันตะเขาด่านี่จะทำยังไง พระปุณณเถระก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าผู้คนชาวสุนาปรันตะจักด่าจักบริพาทข้าพระองค์ไซในข้อนั้นข้าพระองค์ก็จักใส่ใจว่า ผู้คนชาวสุนาปรันตะ เหล่านี้เป็นผู้เจริญหนอผู้คนชาวสุนาปรันตะผู้เหล่านี้เนี่ยเป็นผู้เจริญดีหนอ ผู้คนเหล่านั้นไม่ตีข้าพระองค์ด้วยมือโอ้ที่เขาด่าเนี่ยดีจริงๆโอ้สาธุจำเริญมากที่เขาไม่ตีอ้าวถ้าเขาตีล่ะโอ้สาธุดีมากจำเริญมากนะที่เขาไม่ตัดนะที่เขาตัดเอาก็ดีแล้วที่เขาไม่ฆ่าเอาที่เขาฆ่าเออนักบวชทั้งหลายเขาก็ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่อะไรหรอกเขาฆ่าซะได้ก็ดีเนี่ยนะก็ดีหมดนะนะก็ถ้าลักษณะนี้ก็ขันติได้ตลอดกาลนะนะ คือถ้าในมัชฌิมนิกายท่านเรียกว่าสุนาปรันตะถ้าในตรงนี้สุนาปรันตกะเนี่ยนะ และภิกษุประกอบด้วยขันตินั้นแล้วย่อมเป็นผู้แม้แต่ฤาษีทั้งหลายพึงสรรเสริญฤาษีในที่นี้หมายถึงพระอริยะเนี่ยนะคือพระอริยะท่านสรรเสริญคำว่าฤาษีอิสิเนี่ยผู้แสวงหาคุณใหญ่เนี่ยนะ ว่าผู้แสวงหาคุณใหญ่ในที่นี้หมายถึงพระอริยะอิสิเนี่ยมาจากฤาษีฤาษีก็หมายถึงผู้แสวงหาคุณใหญ่ศีลคุณสมาธิคุณปัญญาคุณมีมุตติคุณมีมุตติญาณทัศนะเป็นต้น พันพระอริยะหรือฤาษีทั้งหลายเหล่านี้ท่านสรรเสริญว่าคนฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศกในการไหนๆฤาษีทั้งหลายย่อมสรรเสริญการละความลบหลู่ คนเนี่ยควรอดทนคำหยาบที่คนทั้งปวงกล่าวแล้วสัตบุรุษทั้งหลาย สรรเสริญขันตินั้นว่าสูงสุดเนี่ยนะ ความอดทนเนี่ยชั้นเยี่ยมคือหลายๆคนเนี่ยเวลาเจริญกุศลแล้วทนไม่ค่อยได้ใช่ไหมพอได้รับเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งก็เลิกทำกุศล คือในบรรดากุศลเนี่ยนะถ้าเราเอาบารมีสิบมาวัดดูนะหนึ่ง บารมีสิบหนึ่งทานสองศีลสามเนกขัมมะสี่ ปัญญาห้า วิริยะถ้าห้าอย่างบริบูรณ์นะถ้าขันติไม่ดีนะ แตกหมดเลย ทานเนี่ยนะถ้าใครจะให้ทานให้ระยะยาวเลยนะ อ่ะอย่างยกผู้การให้ทานได้ยาวๆหรือคุณวรางคณาเป็นต้นเนี่ยที่ให้ทานได้ยาวๆเนี่ยนะถ้าให้แค่มื้อเดียวมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าให้ยาวๆแล้วจะเห็นเลยใช่ไหมต้องอาศัย อะไร ขันติเป็นอย่างมากเนี่ยนะเพราะว่าไอ้คนที่ปรุงอาหารก็ไม่ใช่ว่าจะคุยกันรู้เรื่องง่ายๆคนที่รับอาหารก็ไม่ใช่ว่าเขาจะทานให้เราง่ายๆเนี่ยนะฉะนั้นคนที่ให้ทานระยะยาวๆนี่จะรู้ว่า ไม่ใช่ของง่ายใช่ไหมผู้การ นะให้ทานนี่ไม่ง่ายเลยนะไม่ยากจริงถ้าเอายาวๆหน่อยนะศีลห้าเนี่ยนะหรืออุโบสถเนี่ยถ้ารักษาแค่วันสองวันมันไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ อย่างอุโบสถถ้าอยู่ที่นี่ตอนนี้วันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ดูเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะจะเริ่มละจะเริ่มที่เรียกว่าต้นตะบะแตกจนได้นั่นแหละ นะครับขันติที่จะต้องเจริญอย่างต่อเนื่องอันนี้ยากสมถะทั้งหลายถ้าเจริญให้ต่อเนื่องก็ยากวิปัสสนาทั้งหลายเจริญให้ต่อเนื่องก็ยากความเพียรที่จะรักษาให้มันต่อเนื่องก็ยากอันนี้แหละถ้าไม่ถ้าขาดขันตินี้โดยมากก็ ไม่ค่อยรอดซะส่วนใหญ่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นขันติเนี่ยท่านจึงยกย่องมากว่าในเนี่ยในโอวาทปาติโมกข์ให้ความสำคัญเลยใช่ไหมขันตีตโปตีติขาขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งอันนั้นสำคัญมากเลยนะความอดทนเพราะน้ำอดน้ำทนนี่สำคัญที่สุดเลยนะ ขันตินี้พระศาสนาเราให้ความสำคัญแต่องค์ธรรมของขันติก็คืออโทสะหรือเมตตานั่นเองนะเมตตา ถ้าเราโกรธเนี่ยเมตตาตัวเองไหม ไม่ ถ้าเราโกรธเท่าไหร่นะหน้าของเราเป็นยังไงยิ้มดีไหม เวลาโกรธนะให้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกสักภาพหนึ่งนะ สมมติถ้าเราแบบคิดเป็นคนมักโกรธถ้าโกรธวันละหลายๆครั้งนะเก็บภาพเอาไว้แล้วก็ประดับเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะจะดูว่าเอ๊ยยักษ์เอ๊ยยักษ์ที่ไหนมาอยู่แถวนี้นะ ที่ไหนได้เรานั่นแหละนะ ก็คิดดูว่าตอนนี้มันยังเป็นขนาดนี้ถ้าวิบากแห่งกรรมเหล่านี้ให้ผลนะจะขนาดไหนเพราะนั้นก็ระลึกว่าถ้าเราโทสะขาดขันติก็ สงสัยลำบากมากนะ สาธุมันอย่าได้แต่บอกโยมเลยบอกพระด้วยเนอะงั้น งั้นขันตินี่ดีจริงๆนะถ้าใครที่สามารถเจริญศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตั้งอยู่ในคุณคือขันติแต่อย่าลืมว่าขันตินี้เป็นบารมีข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่หกข้อที่หกไม่ใช่ว่าอดทนไว้เพราะฉะนั้นใครจะชวนเราศึกษาเราก็ไม่ต้องไปสนใจเฉยอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นขันตินี้จึงอยู่ที่ข้อที่หกนะ นะเขาชวนให้ทานก็เฉยเข้าไว้เราอดทนไม่ต้องไปให้นะเขาชวนรักษาศีลก็ไม่ต้องอดทนต่อไปเนี่ยนะเขาเจริญเจริญกรรมฐานไหนก็ไม่ต้องอะไรเป็นต้นไอ้พวกนี้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าอันอื่นดีอยู่แล้วก็จำต้องอาศัยขันติมาเป็นเครื่องบำรุงรักษาอุปถัมภ์ต่อไป คือในการเจริญกุศลเนี่ยนะพอเริ่มเจริญกุศลเนี่ยปัญหาก็เริ่มมีอุปสรรคก็เริ่มมา เรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องอีกจนได้เพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่เรียกว่าจะต้องใช้ความ อดทนเป็นอย่างมากคือปัญหาทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยคนเนี่ยพอเริ่มมาศึกษาธรรมะนะ มันมีปัญหาจากภายในบ้างปัญหาจากภายนอกบ้างที่จะต้องใช้ความ อดทนเป็นอย่างสูงถ้าเราหันมาศึกษาธรรมะแรกๆเลยนะคนรอบๆเขาเขาเห็นด้วยไหม โดยมากนะเขาเห็นด้วยไหมที่เราได้มาศึกษาขอมุทิตาด้วยนะเวลาไปก็เออยินดีด้วยนะไปส่งใช่ไหมพอเรากลับจากทำกุศลก็อนุโมทนาบุญด้วยเนอะเนี่ยนะ มีมากไหมอย่างนี้ ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกหายากมากเต็มทีครอบครัวใดที่ได้เป็นแบบนั้นนะมีบุญมากนะให้รู้เถอะว่าเป็นผู้มีบุญจริงๆแต่โดยมากไม่เป็นอย่างนั้นเลย หลายๆท่านนี่ก็ ไม่ใช่ง่ายๆเลยใช่ไหม ทีนี้ต่อไปว่า แม้แต่เทวดาก็สรรเสริญใช่ไหมสรรเสริญผู้ที่มีขันติสรรเสริญอย่างท้าวสักกะ จอมเทพตรัสว่าผู้ใดเป็นคนแข็งแรงอดกลั้นต่อคนอ่อนแอสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญขันติของผู้นั้นว่าเป็นเยี่ยม คนอ่อนแอย่อมต้องอดทนอยู่เป็นประจำ เนี่ยนะคือถ้าพูดแบบภาษานี่ง่ายๆว่าถ้าเจ้านายอดทนลูกน้องได้นี่เยี่ยม แต่ถ้าลูกน้องอดทนเจ้านายอันนี้มันต้องอดทนอยู่แล้วโดยมารยาทโดยหน้าที่โดยความประพฤติเนี่ยนะแต่ถ้านายอดทนต่อลูกน้องต่อความผิดของลูกน้องได้ก็ ถือว่าเยี่ยมเนี่ยนะ ทีนี้มาดูต่อไปอีกนะว่า ผู้ที่มีความอดทนเนี่ยนะแม้แต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็สรรเสริญดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดไม่โกรธอดกลั้นต่อการด่าการฆ่าและการจองจำได้เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีขันติเป็นกำลัง มีกองกำลังว่าเป็นพราหมณ์เรียกว่ามีขันตินี่เป็นกองทัพเลยว่างั้นเถอะมีความอดทนนี่เป็นกองทัพมาเนี่ยแหละเป็นพราหมณ์อย่างอย่างแท้จริงเนี่ยนะอย่างพระสารีบุตรเป็นต้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีขันติจริงๆ ก็มีพราหมณ์อยู่คนหนึ่งนะเขาบอกว่า เขาชื่นชมยกย่องกันในสมัยพุทธกาลว่าพระสารีบุตรเป็นคนไม่โกรธโอ้ยอดทนจริงๆไม่โกรธเลยนะเขามีพราหมณ์คนหนึ่งก็อยากลองดูจริงหรือเปล่าว่างั้นไม่เชื่อหรอกสงสัยไม่มีใครไปยั่วท่านมั้ง เนี่ยนะ พระสารีบุตรก็เดินบิณฑบาตเนี่ยนะ ไอ้ตาพราหมณ์คนนี้ก็เดินไปใกล้ๆก็หวดกำปั้นซัดจะตุ๊บใหญ่ข้างหลังพระสารีบุตรพระสารีบุตรไม่หันไปมองเลย แล้วก็เดินบิณฑบาตไปเรื่อย ชาวบ้านนี่ก็เตรียมและถือไม้ถือตะบองเตรียมจะซัดไอ้ตาพราหมณ์คนนี้แล้วนะเสร็จแล้ว พระสารีบุตรก็ถามว่าจะทำอะไรกันบอกก็จะตีตาพราหมณ์คนนั้นอ่ะที่ไปทุบท่านอ่ะ พระสารีบุตรก็ถามว่าเขาไปตีพวกท่านหรือเปล่าบอกเปล่าก็ตีอ่ะงั้นก็ตีใครตีท่านบอกเอออาตมาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรแล้วท่านทั้งหลายจะเดือดร้อนไปทำไมเนี่ยนะมันก็ตาพราหมณ์นั้นก็เลยกลายมานับถือพระสารีบุตรนิมนต์ไปฉันเนี่ยนะก็ยังตอนหลังก็หันมานับถือพระศาสนาเนี่ยนะมันพระสารีบุตรจริงๆอ่ะท่านอดทนขนาดนั้น พระขันตินี้เป็นมงคลนะนะเพราะเป็นเหตุประสบคุณเหล่านั้นและคุณอื่นๆที่พึงสรรเสริญที่ทรงสรรเสริญคือคุณธรรมทั้งหลายเนี่ยนะที่คนเจริญได้ยาวได้มากได้ต่อเนื่องนี่เกิดจาก ขันติทั้งนั้นเลยนะเกิดจากความอดทน คือชีวิตที่ที่ใครใช้ชีวิตได้ระยะยาวแล้วก็ดีได้นานๆเนี่ยนะคนเหล่านั้นโดยมากเป็นคนที่ อดทนก็ความอดทนนั้นก็ท่านยกย่องท่านสรรเสริญมากเนี่ยนะ ถึงก็ยกเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ก็ยกย่องในขันติใช่ไหมว่าขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งเนี่ยนะ